สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าความผิดหวังที่ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะความผิดหวังที่ไม่ทำให้ผิดหวังนะในพระธรรมฮาบากุนะบทที่3ข้อ17ถึง19ที่เราได้เรียนรู้ดีนะครับข้อ17บอกว่าเมื่อมะเดื่อไม่ออกดอกเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไปทุ่งนาก็ไม่ให้อาหาร ฝูงสัตว์ก็ขาดจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรงถึงกระนั้นข้อ18ว่าข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้าข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้าข้อ19บอกว่าพระเจ้าเป็นกำลังของข้าพเจ้าพระองค์ก็ทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมียที่สามารถเดินในบรรดาที่สูงๆทั้งหลายของข้าพเจ้าได้นะ นั่นคือสิ่งที่เราได้รับการหนุนน้ำใจจากฮาบากุนะครับที่ได้เผยวจนะตอนนี้ให้กับผู้ที่รู้สึก ชอกช้ำระกำใจหรือความผิดหวัง ความผิดหวังมี สามารถเกิดได้กับทุกๆคนเพราะว่าโลกนี้อยู่ในสังคมที่เขาเรียกว่ายังไม่เรียบร้อยดีนะครับและเราก็ไม่ค่อยอยากจะเจอหรอกครับแต่ความผิดหวังมันก็เป็นสองมุมนะมุมหนึ่งก็จะอาจจะถ้าเราใช้ความผิดหวังนั้นมาเรียนรู้มันก็จะทำให้เราเจริญถ้าเราไม่เรียนรู้กับมันก็จะทำให้ชีวิตของเราไปต่อไม่ค่อยจะได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความเข้าใจถ้าเราเข้าใจว่าเรามีพระเจ้าแล้วเราตอบสนองอย่างถูกต้องเราก็จะเห็นพระพรของพระเจ้า อยากจะหนุนน้ำใจในการตอบสนองความผิดหวังเพื่อจะไม่ผิดหวังนี่นะฮะก็คือสิ่งแรกเราต้องดึงความรู้สึกของเราเข้ามา ในจิตวิญญาณของเราให้ได้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะเมื่อเราปะทะอะไรที่มันไม่ปะทะพอใจของเราในความผิดหวังมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายธรรมชาติของความผิดหวังก็คือขมขื่นเนี่ยเราต้องรักษาเพราะว่าพระคัมภีร์อยากให้ใจของร่างขมขื่นนะครับก็คือให้ตั้งสติดีๆก่อนนะครับแล้วก็เอาเรื่องนี้มาร้องทูลที่เราผิดหวังต่อพระเจ้านะครับว่าเราสมควรจะตอบสนองอย่างไรส่วนใหญ่แล้วพระเจ้า จะทำให้เราเขาเรียกว่าเกิดสันติสุขจากสิ่งที่พระองค์ให้เราตอบสนองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อพระเจ้าบอกเราในเขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่นำเราเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไม่ตรงกับใจของเรามากหรอกแต่ว่าถ้าเราตอบสนองเนี่ยสันติสุขก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะเราจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าเลือกให้กับเราทำผ่านพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยก็คือเราจะเห็นการช่วยที่มาจากพระเจ้าเห็นความยิ่งใหญ่ที่มาจากพระองค์และเราจะผ่านสถานการณ์นั้นได้โดยที่พระองค์พาเราผ่านไปและหลังจากนั้นเราจะมีประสบการณ์การเติบโตขึ้นในการไว้วางใจในพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมื่อว่าถ้าอะไรมาทำให้เราผิดหวังเนี่ยสิ่งที่เราต้องตระหนักคือเราต้องจดจ่อที่พระเจ้า พระประสงค์ของพระเจ้าต่อเราที่ต่อสถานการณ์ว่าเราควรจะทำอย่างไรหลายครั้งเราไม่ได้ไปจดจ่อที่พระเจ้าเราไปยึดแต่ความเจ็บปวดมากๆมองแต่สถานการณ์มองแต่คนทำอย่างนั้นกับเราสิ่งที่ผิดหวังมันก็เลยส่งผลทำให้ชีวิตของเราเสียหายมากกว่าเดิมในการดำเนินกับพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น เรามีวิธีรับมือแต่ละคนแตกต่างกันแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจำเป็นจะต้องทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า แผนการของมนุษย์นั้นอาจจะผิดหวังแต่แผนการของพระเจ้าอย่าลืมครับสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าความผิดหวังนั้นจะทำให้เราเจ็บปวดมากขนาดไหนพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเราครับ พระองค์จะเป็นผู้ที่นำพาเราผ่านความเจ็บปวดนั้นให้เราเติบโตขึ้นกับพระเจ้าได้ทุกๆวันที่เราได้พบกับปัญหาด้วยอย่างกับฮาบากุที่หนุนน้ำใจเราว่าวันนี้ ถึงกระนั้นก็ดีข้าพเจ้าจะเริงร่าและเปรมปรีในพระองค์เพราะพระองค์จะทำให้วิถีของข้าพเจ้าดำเนินในทุกๆยอดเขาแห่งชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสามารถดำเนินในยอดเขาของชีวิตในทุกๆเรื่องได้เป็นอย่างดีโดยที่ไว้วางใจพระเจ้าผู้เป็นผู้เลี้ยงที่ดีของเรานะครับหนุนน้ำใจพี่น้องวันนี้ความผิดหวังที่จะไม่ทำให้ผิดหวังคือวางใจในพระประสงค์ของพระเจ้าให้นำเราผ่านพ้นทุกๆความผิดหวังครับ สวัสดีครับ